ไฮโซสาวมาขายรถนี่นา บี เอ็ม ด้วยนี่ครับ ผมนึกว่าไฮโซสาวที่ไหน
ไม่ไม่แซวอีกแล้วเออ
แซว อยากได้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้เหรอ อยากได้ละ
ไม่เท่าไหร่ครับ
สามหนึ่งค่ะ
คันนี้มีขับคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขับคนเดียว
ขับคนเดียวออกป้ายแดง
แล้วก็อันนี้ก็ wrap แล้วข้างนอกข้างใน wrap หมดแล้ว แล้วก็กางเกงยีนนี่คือห้ามขึ้น
ทำไมอ่ะ
บอกเป็นรอย
บอกเป็นรอยกางกางเกงยีนไม่ให้ขึ้นด้วย
แล้ว กางเกงยีนห้ามขึ้นรถค่ะ
ขอชมหน่อยได้ไหมกางเกงยีนไม่ขึ้น
ได้ค่ะเชิญค่ะ
สภาพกริปมากนะ สภาพกริปมาก เคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่วันเสาร์แต่ว่าวันนั้นน่ะ เราไม่ได้มาเองเขาให้ไปร้าน
อันนี้ห้าสามศูนย์ อี ใช่ไหมเขาบอกว่าให้ไปไม่ข้ามร้าน
เราไม่ได้คุยกันต่อเพราะมันไม่ได้มีบุ๊ก ก็เลยลองกลับมาอีกรอบนึงคือสองเดือนที่แล้วให้ร้าน แล้วแฟนไม่ขาย
มันล่วงเลยมันล่วงโชว์เลย
เออ ใช่ ทีนี้มันล่วงโชว์เลย
มันล่วงโชว์เลยทันทีเน็ตได้เท่าไหร่คุยกันง่ายๆถ้าไม่จบผมก็
อะ ล่าละ
bye bye ผ่านเลยเพราะว่าเข้ามาแล้วรอบนึงไง
โอ้ ร้าน ก็อยากได้ นิดนิดอะ
เขาตีกันไม่เกินล้าน
ถ้าจบที่ร้าน
เดี๋ยวจะให้เขาเช็คแป๊บนึงตอนนี้ผมกำลังอึ้งอยู่เขาบอกว่าขอให้มีคนสู้เหอะล้านตอนนี้ยังเหนื่อย
เขาไม่เก็บให้เรา แล้วเราก็ขับออกมา
ละ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาที่เนี่ยแฟนบอกว่าเขาให้ร้านแล้วก็ให้ร้าน
เขามาดูแล้วเหรอหนึ่งจุด
ใช่มาอีกนิดนึง
ให้เท่าเขาหนึ่งจุด ต้องยันเลยหนึ่งจุดห้ามต่อนะเอาเปล่าถ้าเอาขายเลยยันมันเลยตรงนี้ผมจะช่วยให้ได้ราคาดีต้องช่วยลูกค้าให้เขาได้ราคาดีที่สุด
ไม่ เนี่ยแต่ว่าเขาถามว่าจะสรุปไหม
ให้เขาโอนจองเลย ผมอยากให้ราคาดีๆไง
แล้วแต่เราอยากได้ คือโอเคนะขายเลยให้ห้าว่า
ถ้าเขาให้ขายทางนี้เลยไม่ต้องเสียใจราคาดีผมพยายามให้ราคาทางนี้ดีที่สุดเชื่อผมเพราะตอนนี้ผมเช็คพวกหมดแล้วใช่ผมอยากรู้ว่าจริงไหมที่เขาให้ราคานี้หรือว่าโดนแขวน แขวนราคาให้จบกับเต็นท์อื่นไม่ได้
อืม
เพื่อที่ให้ตัวเองจบได้คนเดียวถ้ามันกล้ามาจำมาแสดงว่า จบแล้ว ผมหาทางออกให้นะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับ